อะไรนะพี่โยงอะไรนะ
หนุ่มนะ
นมน้าเหรอ มาแจกขนมให้น้องๆนะครับ วันเด็กครับ พี่เอ๋
สวัสดีครับ
<laughs> อีกแล้ว
อีกแล้ว
เอานมนะนมนะ เนี่ยครับก็มีทีมงานบูรพาทีมงาน โบฮีเมียน หมาบ้านะครับเห่าดงนะครับ มาร่วมกันแจกขนมให้น้องๆ ชาวสัตหีบเนื่องในวันเด็กนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวของพี่นุ่นบูรพา
หนุ่มนะหนุ่มนะ
นี่พี่นุ่นบูรพาครับ พี่แพท กำลังง่วนอยู่
อันนี้ของใครหยิบได้ใช่ไหม
นี่
รอบสอง
วิถีไบเกอร์เรากินง่ายอยู่ง่าย
รอบสอง
ถ้วยหมดใช่ไหม
ไว้หมด
แก้วเลย <laughs> นู่นนู่นดูพี่น้อยนู่น
อันนี้เขาเรียกถ้วยใช่ไหม
พี่น้อย กินหมดไหม
นะ พยายามจะกินให้หมด
คน
ไม่ใช่ซดน้ำ